ทำไมโครงการ The Shelter เราถึงกล้ารับประกันโครงสร้าง สิบ ปี คงต้องเริ่มตั้งแต่งานเสาเข็มค่ะ เราเลือกใช้เสาเข็มจากบริษัทที่มีประสบการณ์มายาวนาน มีคุณภาพ การตอกเสาเข็ม เราก็ใช้ทีมงานเฉพาะทาง เรามีวิศวกรของโครงการตรวจสอบการตอกเสาเข็มทุกต้น เพราะเราต้องการจะมั่นใจว่าเสาทุกต้นในบ้านถูกตอกได้อย่างถูกต้อง งานโครงสร้างอื่นๆ เช่นงานเสา คาน ตอหม้อ เราก็ให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกใช้เหล็กที่มีมาตรฐานมอก การเข้าแบบ การผูกเหล็ก คุณภาพของคอนกรีต รวมถึงการเทคอนกรีต เราต้องการจะมั่นใจว่างานโครงสร้างทั้งหมดของเรามีคุณภาพ บ้านจะมั่นคง แข็งแรง เราจึงกล้ารับประกันโครงสร้างยาวนานถึง สิบ ปี
The Shelter ทำเลดีที่สุดติดถนนเพชรเกษม เริ่ม เก้าจุดเก้า ล้าน